สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กสิพามาเบิ่งอีกุดแดงน้อยเฮาพี่น้อง ซอดแจ้งนำหมู่อยู่เด้อ ลมอาจสิบ่ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้า มื้อคืน แต่ว่าว่าวก็ซอดแจ้งอยู่ คือบ่เห็นว่าวล่ะ พู้นพี่น้อง ปล่อยเชือกยาวเลย ประมาณ 200 เมตรได้เชือก ถือว่าซอดแจ้งอยู่ เอาขึ้นดวงเดียวเนาะพี่น้อง ห่ามันลงขี้คร้านกู้อันนี้ เพราะว่ายามมื้อเช้าต้องไปเฮ็ดธุระเนาะ บัดนี้กลับมาจากเฮ็ดธุระแล้วว่าสิเอาอัศวินสีส้มขึ้นนำพี่น้อง เราเฮ็ดว่าวเวียดนามไว้ ว่าสิลองเทสเบิ่งเนาะ นี่อัศวินสีส้มเฮา เป็นอีกุดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ปีกแหลม บ่าวแม็กมักว่าวปีกแหลมพี่น้อง เอ๊ะ พี่น้องสิพาไปเทส เทสอัศวินสีส้ม